ในล้อเดิม Tesla Model สาม Performance นะครับ ยี่สิบคูณเก้านะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Autowork เหมือนเดิมนะที่ที่ผมมาเปลี่ยนล้อ Audi นะครับ ตอนนั้นเปลี่ยนเป็นล้อ Forged สั่งตัดเลย แต่วันนี้อยากลอง Flowform ดู เพราะว่าผมดูสเปคดูเลยดูน้ำหนัก เฮ้ยมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ แล้วก็ราคามันน่าจะผมว่าราคาค่อนข้างดีเลย ใครที่ติดตามผมมาจะรู้ดีว่าผมไปตกหลุมยางแตกไปเรียบร้อยแล้ว ตอนยางแตกเนี่ยนะ ตกหลุมไปปึ๊กปึ๊กฝั่งซ้ายนะครับ แตกพร้อมกันสองล้อเลยในฝั่งซ้ายหน้าและหลังเลย ในใจก็อุทานมาตกใจเหมือนกัน แต่พอแตกแล้วก็ยิ้มที่มุมปากแม่หาเรื่องเปลี่ยนล้อเลยดีไหม เพราะว่าใครที่ติดตามกันมาจะบอกผมจะบอกเลยว่า Tesla คันนี้ผมอยากขับเดิมๆ ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นล้อหรือโช้คมันเดิม แต่พอมันมีเหตุ แล้วมันเกิดความคันเราก็ต้องแก้ด้วยการเกานะครับ ซึ่งวันนี้เราจัดการเรื่องตัวสั่งล้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รถผมอาจจะดูแปลกๆนะ เพราะว่ายางผมมาแตกพร้อมกันสองเส้น เลยผมเลยไปขุดยางในสต็อกที่มันเป็นยางเก่าของ Audi สองเจ็ดห้า ยางเดิมสี่ล้อมันจะเป็นแบบ square ก็คือสอง สาม ห้า สาม ห้าขอบยี่สิบ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าใครใช้ Tesla Model สาม Performance อยู่ พึงระวังไว้ว่าตกหลุมเบาๆ แก้มมันพร้อมแตกทันทีนะ คือยางมันไม่ได้ไม่ดีนะ แต่มันดึงผมว่ามันดึงไปนิดนึง กับบวกกับโปรไฟล์ยางตรงนี้ตรงนี้เนื้อยางแก้มเขาค่อนข้างจะนิ่ม อ่าทำให้ถ้าเกิดใครยังชอบอารมณ์นี้อยู่ แนะนำให้เบ่งเป็นสองสี่ห้านิดนึงก็ยังดี เพราะว่าผมว่ามันจะช่วยเรื่องการตกหลุมได้เยอะ เพราะว่าจากที่ผมเห็นนะในกลุ่มที่ขับ Tesla ด้วยกันโมเดลสามตกหลุมเบาๆ เจอสันถนนเบาๆ มันแตกทันที เพราะวันนั้นผมตกหลุมนะ เจอฝาท่อไปปั๊บปั๊บเบาๆ ความเร็วแค่สี่ห้าสิบเองนะ แตก แล้วมันแตก แตกบริเวณนี้ ในจบนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะทำล้อเป็นแบบใหม่ด้วย เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดใครที่ ขับอยู่จะรู้ดีว่าโมเดลสาม Performance เนี่ยล้อเขาจะเป็นแบบ square นะครับ คือหน้าหลังเท่ากัน สอง สาม ห้า สาม ห้า ยี่สิบ เท่ากันสี่ล้อเลย แต่รู้หรือไม่ว่าถ้าเรามาดูรถจริงๆแล้วอะ เจ้าตัว Tesla Model สาม ดั้งเดิมการออกแบบตั้งต้นของตัวแชสซีของเฟรมจริงๆอ่ะเขาออกแบบมาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับรถที่ล้อเป็นแบบ square หรือล้อหน้าหลังเท่ากัน แต่เขาออกแบบมาให้หลังต้องเป็นแบบ stagger คือล้อหลังแบบใหญ่กว่าล้อหน้า อารมณ์เหมือนในโมเดล Y Performance นะสังเกตว่าโมเดล Y Performance หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยล้อหน้าจะแคบกว่าล้อหลัง ล้อหลังจะกว้างกว่า ซึ่งพอมันเป็นโมเดลสามเนี่ย ถ้าเราดูดีๆ ผมว่าโมเดลสามมันน่าจะเป็นรถรุ่นเดียวเลยนะ ในตลาดที่เป็นรถเดิมที่ ล้อเดิม fitment ออกมา ถ้าล้อหน้าเนี่ยดูพอดีเลย อ่า ตอนนี้ล้อมันเป็นเก้านิ้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเบ่งออฟเซ็ตให้มันให้ล้อมันยื่นออกมามากกว่านี้ จะดูเกินไปหน่อย คือโดยปกติรถปกติเขาจะล้อมันจะอมเข้าไปในซุ้ม แต่ล้อโมเดลสามเอาครับย้ำกันว่า performance นะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวขับหลังหรือว่าตัว long range เนี่ยล้อมันจะอมเข้าไปในซุ้ม แต่พอเป็น performance ล้อหน้า offset เนี่ยถ้าดูจากด้านหน้าตากล้องมาดูด้านหน้า เห็นขอบได้ไหม นี่ผมไม่ได้ลอง spacer ไม่ได้ลองเลยนะ นี่คือล้อเดิมๆเลยทำให้ หน้ามัน fitment มันโอเคละ แต่ถ้ามาดูหลังดีๆ อ่ะตากล้องย้ายมุมครับ มาดูหลัง สังเกตว่าหลังเนี่ย มันอมเข้าไปข้างในมันอมเข้าไปข้างในเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราดูสเปคที่เขาแต่งจริงๆอ่ะหลังเขาจะใส่เป็นสิบนิ้วเพื่อให้มันเป็น stagger ก็คือหลังจะอารมณ์เหมือนรถขับหลังมันพวก บี เอ็ม ขับหลังที่ล้อหลังจะกว้างกว่าล้อหน้าซึ่งล้อสั่งใหม่ของผมก็คือหน้าจะเป็นเก้าเป็นออฟเซ็ตเดิมเป๊ะเลยแต่ยางผมจะเบ่งมากกว่านี้ส่วนหลังเนี่ยจะเป็นสิบนิ้วไปดูกันว่าเป็นล้อตัวไหนนะครับ ใครอยากคันแต่จริงๆนะถ้าถ้าถามผมอะสำหรับคนที่ใส่ล้อเดิมหรือว่าล้อแบบ square คือหน้าหลังเท่ากันเนี่ยจะเบ่งยางเป็นสองสี่ห้าหรือสองห้าห้าให้มันหนาๆกว่านี้ถ้ากลัวแบบตกหลุมแตกนะหลังถ้าลอง spacer สักประมาณ เจ็ดมิลหลังจะสวยพอดีเป๊ะเลยครับพี่โอสวัสดีครับอาร์ตคีรอส
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่วันนี้เรา
สวัสดี
ครับ
ช่อง
อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่ว่าวันนี้ผมจะมาป้ายยา
พี่เบน
คือเรียกว่าเอาตัวเองมา
คือตอน
มาโดนป้ายแท้
วันนี้เรามาแบบเนี่ยมี Tesla มาสามคันนะครับของผมมาจบแล้วผมมาแก้ปัญหาด้วยการเก่าไปเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้มีอีกสองคนที่ผมว่ากำลังคันคนหนึ่งออกรถมาสักพักหนึ่งแล้วส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยเพิ่งออกน่าจะสองสามวันเอง
ครับผม เพิ่งได้มาเมื่อวันศุกร์นี้
ล้อเดิมขับ
สามวัน
ขับแล้วมันคัน
ผมขับล้อเดิมก่อนฮะ
ผมผมยกโชว์ก่อนเลยดีกว่า
อันนี้คือล้อล้อ forged
พอด
เออ
มาถึงเราทักทายแขกรับเชิญก่อนแต่ นี่ อันนี้คือล้อผมเลยนะ อันนี้เป็นล้อหน้า สรุปพี่วูเลือกอย่างว่าจะเอาล้อหน้าเป็นหลังเท่ากัน
พอมึงพูดแล้วกูขนลุก
พี่อูเลือกยังครับผม
จะเอาล้อหน้าเป็นเก้านิ้วเก้านิ้วเหมือนกันหรือว่าล้อหลังสิบนิ้วล้อหน้าเก้านิ้ว
เอาง่ายๆกูตามมึง
เออ
ช่องพี่เบนซ์ดีเจริญยนต์เนี่ยผมบอกก่อนนะเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วเนี่ยเราอยู่กันที่ปั๊มปตทกาญจนาวันนั้นอะเบนซ์หนึ่งคันอ u ดี้หนึ่งคันแล้วก็รถมันเป็นเทสลา
ฟิวหมด
ผ่านไปสองเดือนปิวหมดอยู่บ้านหมดกลายเป็น Tesla สามคัน
เดี๋ยวชั่งโลดูแล้วเท่าไหร่เพราะดูจากสเปคเบื้องต้นค่อนข้างจะเบาเบากว่าล้อเดิมล้อเดิมมันสิบสี่โลกว่า
อ่าฮะ
แต่ล้อเนี่ยเดี๋ยวไม่หน้าผมว่ายังไงต้องมีสิบต้นต้นเร็วไลท์ผมว่ายังสิบสองมาแต่ผมว่าน่าจะเบากว่านั้นเดี๋ยวลองวัดดูว่าเป็นไงซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยล้อเนี่ยมันหายไป สองสาม โลมันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอ
สี่วงนะ
อืม
สี่วงก็หายไปไม่ถึงสิบโลแต่อยากบอกว่าล้ออ่ะมันคือน้ำหนักใต้สปริง
เออ อ่า
คือน้ำหนักใต้สปริงยิ่งเบาช่วงล่างมันจะยิ่งดีแรงกระทำที่เกิดขึ้นที่โช้คมันจะน้อยลง
อ่า
อืม
เอาง่ายๆคืออย่าคิดอะไรมากถ้าพี่วูเปลี่ยนนะระยะทางพี่วูจะเพิ่มขึ้น
เออนี่ไง
เพราะว่าล้อมันเบาขึ้นเหวี่ยงดีขึ้น
นี่ก็สงสัยอยู่ว่าถ้าเปลี่ยนล้อแล้วระยะทางจะลดลงหรือเปล่า
ช่วงล่างช่วงล่างก็จะนุ่มขึ้นด้วยเพราะล้อมันเบาขึ้นแรงกระทำพี่วีพี่พี่วูลองนึกนึกภาพนะสมมติล้อมันหายไปสามโลนะ
ครับ
จังหวะที่มันตกหลุมเกิดแรง G ที่ สอง จี เนี่ย
อ่า
แรงแรงเหวี่ยงมันเกิดที่หกโลนะ
นะ
ง่ายๆไปเลือกแล้วลายไหนสีไหนจบ
มึงฟังกูนะเมื่อสองเดือนแล้วมึงยังเป็นเซลล์ Tesla อยู่เลย ตอนนี้มึงเซลล์ขายล้อซะแล้ว
ตอนนี้เป็นเซลล์ HRE
แต่ตอนนี้ที่ผมเอาเนี่ยเป็นตัวที่เพิ่งออกใหม่อันนี้เป็นวงแรกชุดแรกของ Tesla เมืองไทยที่ใส่ถ้าพี่บูซื้อใส่ได้ก็เป็นคันที่สองเหมือนผมไม่ไม่ไม่ซ้ำใครแน่นอน
เจ็ดครับ
สั่งวันนี้อีกกี่วันนะได้
สองอาทิตย์
สองสองอาทิตย์ได้หรอ
สองอาทิตย์จริงๆที่นานเพราะว่าผมดันไปเปลี่ยนสเปคตอนแรกผมมาลังเลผมจะสี่ล้อเท่ากัน
อ๋อ
เพราะว่าเวลาสลับยางมันสลับง่ายมันไม่
สุดท้ายตอนนี้คือหลังใหญ่กว่าหน้าเก้าหลังสิบใช่ไหมครับ
แต่ผมบ้าๆผมคิดอยู่ว่าหน้าผมจะเพิ่มเป็นสองห้าห้าหลังเป็นสองแปดห้าเดี๋ยวรอใช้สองสี่ห้า สองเจ็ดห้าให้หมดก่อนเดี๋ยวว่าอีกทีนึง
เออลองดูก่อน ผมว่าถ้าเพิ่มขึ้นมาแก้มมันก็เต็มขึ้นด้วยถูกไหม
มันจะเต็มประเด็นคืออะไรนะไหมผมมาอยากโหลด แต่ตอนนี้คือรถเดิมอะโหลดกว่านี้แบตมันจะติดพื้นแล้ว
อ่า
แต่ถ้าเกิดเราชดเชยโดยการเอายางสองแปดห้าโปรไฟล์ยางมันจะสูงขึ้นมานิดนึงมันจะดูเต็มสูงพอดีซุ้มขึ้น
อ่าเออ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 มันจะเต็มขึ้น
เท่ากับคุณจะไม่เปลี่ยนโช้คถูกต้องไหม กูอยากจะดูนะ
รอดู รอรอดูก่อนว่าเปลี่ยนแล้วเป็นไง
กูอยากจะดูนะ
ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
และ และคือซีรีส์ยางเท่าเดิมไหมครับ
เบื้องต้นตอนนี้ผมสั่งยางไปสองสี่ห้ากับสองเจ็ดห้าแต่ยางผมมาไม่ทันวันนี้ผมได้เอายางเดิมสองสามห้าใส่ไปก่อนแล้วก็หลังเป็นสองเจ็ดห้า
ไม่แก้มอะแก้ม
หน้า หน้า Pirelli หลังเป็น
แก้มเดิม
สามห้า
สามห้า
หลังเป็นสามสิบ
เอาเหรอ
อ๋อหน้าสามห้าหลังสามสิบ
เพราะว่าหลังพอมันเป็นบิ่งเป็นสองเจ็ดห้ามันต้องเป็นสามสิบวงล้อมันจะเท่ากัน
อ๋อเออว่ะ
นี่
อันนี้คุณวอลเลนเจ้าของครับ อันนี้ลูกค้าอีกคนเต็มมันรุ่น
ไม่ใจเย็น
เจอกันอีกแล้วครับว้าวุ่นตั้งแต่สมัย Audi แล้วแล้วก็มา Tesla อีกคันอีกคันหนึ่งนะตอนนี้ผมอยากขอความรู้นิดนึงเกี่ยวกับตัวล้อเนี่ยเพราะว่าตัวอย่างคันแรกที่ผมติดใส่
ครับ
Audi ไปเป็นล้อสั่งตัดที่เป็นตัว Forged ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งอันนั้นก็คือมันจะได้เรื่องความ forged ไม่ต้องพูดเลยคือเบานะ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเหมือนทาง HRE เนี่ยเขาจะมีตัว Flowform ก็คือด้านหลังนี้นี่
ใช่ครับ ครับ
โลโก้นี้ Flowform มันต่างกับ Forged ยังไงครับ
ก็เอ่ออย่างแรก flow form นี้จะเป็นขั้นตอนการผลิตที่ไม่เหมือนกับ forged นะฮะ
ครับ
จะเริ่มต้นด้วยล้อ cast cast เสร็จเนี่ยเขาจะใช้ขั้นตอนที่เขาเรียกว่า flow forming ในการรีดตัว
อืม
barrel ออกมา การผลิตขั้นตอนนี้เขาเรียกว่า flow forming
ครับ
แล้วก็เป็นชื่อของแบรนด์ใน product line นั้น แต่ว่า flow forming เป็นขั้นตอนในการทำล้อประเภทนี้
แต่ผมดูว่ามันก็ไม่ได้หนักกว่ากันเท่าไหร่นะแต่ราคามันดูต่างกันเยอะเลย
ใช่ คือจะมีข้อจำกัดเรื่อง ดีไซน์แล้วก็จะไม่สามารถที่จะทำให้เบาเท่ากับล้อ forged ได้ว่าโดยขั้นตอนการผลิต
อืม
แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีข้อดีอย่างอื่น ก็คือล้อ flow form เนี่ยค่อนข้างแข็งแรง พวกการที่เราใช้ความร้อนกับ
อืม
pressure ในการรีด barrel ออก มาเข้าเป็นเป็นเป็นทรงเนี่ยจะทำให้ตัววัสดุเนี่ยแข็งแรง
ครับ อืม
ดีไม่ดีอาจจะแข็งแรงกว่าล้อ forged บางลาย
เพราะถ้าสังเกตนะถ้าพวกล้อ forged มันจะได้ลายถึงก้านยกหรือเซาะร่องอะไรได้มากกว่า
คือล้อ flow form เนี่ยเขาจะผลิตด้วยมีมีโมใช่ไหมครับ แล้วก็จากตรงนั้นเนี่ยเขาก็ต้องระบุ
อ๋อ
ว่าใส่รถอะไรได้รุ่นอะไรขนาดคือค่อนข้าง fix
อืม
แต่ forged นี่ก็คือมันจะเริ่มต้นด้วย billet ออกมาปุ๊บแล้วเขาก็จะจะตัดตามที่ต้องการ
คือถ้าเราเข้าใจง่ายๆคือ forged เราสามารถสั่งตัดได้เลยสมมติรถเรารถรถ
ใช่ครับ
standard มาเราไปดึงโป่งดึงซุ้มออกมาเราก็สามารถเลือกออฟเซ็ตเลือกทุกอย่างได้หมด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเป็นสั่งตัดแต่พอเป็น Flowform จริงๆแต่ด้วยความที่แอปพลิเคชันของ Flowform เขาก็ทำสำเร็จอย่าง Tesla ผมก็คือเขาก็ทำออกมาออฟเซ็ตที่เหมาะสมกับ
ใช่ ก็คือเขาก็จะเลือก
Tesla รถเดิมอยู่แล้ว
รุ่น กับยี่ห้อที่เอ่อเขาอยากจะผลิตล้อด้วย
ครับ
แล้วจากตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะทำโมขึ้นมาเฉพาะรุ่นแต่มันก็จะไม่สามารถที่จะ custom ได้
อ่า
เท่ากับล้อที่เป็น forged
ครับ
ยกเว้นถ้าเกิด finishing ก็สามารถที่จะ custom พวก finishing สีได้
แต่สุดท้ายแล้วพวก forged ถ้าเป็น forged จริงๆ ถ้าเกิดผมอยากจะสั่งตัดพวกรถไฟฟ้าด้วยตัวที่ลดน้ำหนักมัน
ก็จะมีอ่ะ
น้ำหนักมันเยอะ
so อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ จริงๆแล้วล้อ
ครับ
forged เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับโหลดน้ำหนักที่ รับได้ต่อวง นะครับ
อืม
ซึ่งในบางแอปพลิเคชันถ้าเกิดเป็นล้อที่เน้นด้าน performance ที่เป็นล้อเบาเนี่ย
ครับ
จะไม่สามารถรองรับโหลดของรถ อี วี ได้ อาจจะไม่เชิงอี
อืม
วี ยกตัวอย่างถ้าเกิดเราเอารุ่น ที่เป็น lightweight ของ HRE ไปใส่รถ เอส ยู วี พวกเราสั่งตัด
อ่า
พี ซี ดี รูทุกอย่างได้หมดใช่ไหมครับ
ครับ
มาใส่รถที่เป็น เอส ยู วี หรือเป็น let's say Raptor
อืม
มันไม่เหมาะกันครับ เราจะระบุเลยครับว่าล้อ forged รุ่นไหนเนี่ยสามารถที่จะใส่ กับรถประเภทไหนได้ เราก็จะระบุเป็น
อืม
Load Rating แล้วก็ขนาดด้วยครับ
อืม
เพราะมันก็จะมีเกี่ยวกับ การออกแบบของพวกก้านว่ามันจะสามารถรับน้ำหนักอะไรได้บ้างครับ
เพราะเป็นสิ่งเพราะล้อมันเป็นสิ่งสำคัญตกหลุมทีแล้วมันการหักขึ้นมาอย่างที่บางบางทีเราไปเห็นพวกล้อ
ใช่ครับ
ล้อที่แบบบางไม่มีมาตรฐานอะมันอันตรายแล้วมันน่ากลัวมากคือคำว่ามาตรฐานพวกเนี้ยมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนพวกหมวกหมวกกันน็อกนะครับคือบางคนอะไปซื้อหมวกที่แบบหมวกก๊อปหมวกจีนหรือหมวกอะไรที่แบบว่าใช่เป็นรูปทรงหมวกก็จริงแต่หัวกระแทกพื้นปุ๊บหมวกแตกโฟมแตกแล้วเราเสียหายเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้แต่คือพอเป็นล้อเหมือนกันคือมันต้องเหมือนมีมาตรฐานพวกนี้ต้องผ่านรองรับไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราใส่ไปปุ๊บไปวิ่งตกหลุมก้านหักรถเสียหลักลงข้างทางเกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่ใช่นะคือถ้าอย่างพวกอย่าง
อ่ะ อ่ะ ครับ
HRE เองก็คือเขาจะมีมาตรฐานตรงนี้
ใช่ครับ
ที่มันเป็นขั้นกว่าขึ้นไปอีกของยุโรปด้วยอันนี้เดี๋ยวเราลองมาชั่งนะครับล้อหน้าจะเป็นเก้านิ้วยี่สิบคูณเก้าเฮ้ย
อืม
เฮ้ยสิบ อุ้ยเลขสิบอ่ะตอนแรกผมคิดว่าสิบสอง
ยี่สิบ สิบจุดเก้า
สิบจุดเก้า
เอ็ดแล้วกัน
ก็สิบเอ็ดอ่ะ
เหลือกินเหลือใช้แล้ว
สิบเก้าเลย
อันนี้ล้อหลังที่เป็นยี่สิบคูณสิบนะครับสิบนิ้ว มันก็หนักขึ้นมาแค่ครึ่งโลเองในล้อเดิม Tesla Model สาม Performance นะครับ ตามสเปคที่ผมดูไปเลย สิบเกือบสิบสี่โล หายไป
สิบสี่หายไปสองหายไปสาม
จาก หายไปสามโลเลยนะ
หายไปสามโล
สองจุดเก้าอ่ะถ้าเป๊ะ
อืม
โอ้โห
โหสามโลนี่
ล้อละสาม
ไม่สามโลนี่เรื่องใหญ่นะ
สี่สามสิบสองโลนะฮะ ที่หายที่ที่หายมาที่เป็น
ไม่แต่ที่บอกมันเป็นสิบสองโลใต้สปริงนะ
อืม
ไอ้สิบสองโลเดี๋ยวสปริงอะไม่เท่าไหร่แต่สิบสองโลช่วงล่างใต้สปริงนี่มันรู้เรื่องเยอะมากเลยนะ
ล้อหลังยังสวยครับผม
อื้อหือดูเนี่ย ดูล้อหลังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มันก็ไม่เลวร้ายนะ
รถดำครับผมบอกให้ล้อนี้รถดำหล่อสัส
ไม่แย่นะ
ล้อแม่ง
แต่ยังไงก็ต้องโหลดครับ
ต้องโหลด
เรียนตรงนี้
ต้องโหลดต้องโหลด
เรียนตามนี้ลงนิดนึง
ไม่แต่เมื่อกี้ล้อหลังอะล้อเห็นแต่แม่งพอล้อสิบนิ้วอะยางแม่งเบ่งออกมาแล้วแบบ
นี่ขนาดล้อหน้ายังสองสามห้าอยู่นะ
เหมือนเขาไปนวดใช่ไหม
ใช่ครับเว้ย
โดนเพราะว่ามันเพิ่งลงจากพอยต์โช้คมันเลยโด่งขึ้นมาสูงกว่าปกติ
อาจจะลงมาหน่อย
แต่ตอนนี้คือรถมันสูงนะถ้ามันโหลดเต้กว่านี้มันจะดูพอดี
ไปนะว่าล้อตัวจริงสวยมากเว้ยในคลิปอาจจะแบบอาจจะแบบเฮ้ยอะไรหรือเปล่าแต่ตัวจริงดีมากเลย
รอเดี๋ยวนะ ไปสปริงโหลด
ตอนนี้ติดเรื่องรู้สึกว่าล้อกับสีรถมันสีใกล้เคียงกันไปหน่อยแต่จากที่ดูแล้ว ถ้ารถลอกออกเป็นสีดำอ่ะสวยหรือว่าเปลี่ยนสีมันดูตัดกันหมดเนี่ยดูสวยแต่หลังตอนนี้ผมรู้สึกผมชอบมากหลังหลังสิบนิ้วมันดูแล้วแบบมันดูเต็มมันดูมีมิติมากเลยตอนแรกผมก็ลังเลหรือจะเอาล้อยี่สิบคูณเก้าสี่ล้อแล้วก็หลังรอง spacer แต่พอมันต้องอย่างเงี้ยพอมองถ้ามองจากเสียดายตอนนี้ฝนตกถ้ามองจากด้านหลังเราจะเห็นเลยว่าแบบ ยางมันเต็มตอนนี้เหลือเหลืออย่างเดียวคือตอนนี้ ผมยังใส่ยางเดิมอยู่ เพราะว่ายางใหม่ผมยังไม่มาผมจะรอยางมิชลินตัว โฟร์ เอส อยู่ Sport โฟร์ เอส ไอตัว Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับที่เดี๋ยวจะกำลังจะมาที่แบบหน้ามันจะเบ่งแบบนี้ตอนนี้หน้ามันเป็นยางเดิมอยู่ สองสามห้าแต่ผมตอนนี้เปลี่ยนเป็นสองสี่ห้าแต่หลังก็คือยางเบอร์นี้แต่เดี๋ยวจะเป็นมิชลิน rim guard มันจะดูเต็มกว่าก็อาจจะดูสวยสวยกว่านี้ขึ้นอีก step หนึ่ง แต่โดยรวมนี่ผมว่า happy เลยนะสวยเลยสวยเลย
ต้องเรื่องโชว์หน่อย
เหลือเหลือเหลือสองคนเนี้ย
ก็ต้องเซ็ตใหม่
สวยว่ะ
พี่วัวไง
สวยครับ
สวย
ผมผมบอกไว้ก่อนเลยว่าโดนแน่นอน
โดนนะ
ตอนนี้อยู่ที่โชคแล้วว่าจะโชคอะไรด้วย
ก็
ดูสามลายนี่ดี
นั่นแหละ ต้องโดนนะต้องโดน
จริงๆเบนซ์มันควรจะไม่ใส่ลายนี้
แต่อย่างน้อยอ่ะคือผมมาขิงได้ว่าผมมาเป็นคันแรกที่
ไม่ได้ผมเป็นข้อสอง
ไม่โกรธพี่บูใส่ผมไม่โกรธ
แต่ถ้ามึงลอกดำเนี่ยเราวิ่งคู่กันเนี่ย
แย่งไม่ออก
แตกต่างแค่ทะเบียนเลยนะ
ขึ้นรถขึ้นรถไม่ถูกสวยกว่าที่คิดนะครับก็วันนี้เรื่องราวโดยมานะครับพามาชมกับการเปลี่ยนล้อนะครับ เห็นแล้ว โดนแต่จะได้ฝนมันตกไม่งั้นพาไปถ่ายข้างนอกชัดๆนะครับโอเควันนี้เรื่องราวโดยมาครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ